อนันตปัจชเยอปฏิเทเทนะอปัตติยาอปฏิเทเทคืออปัตติโทอปฏิคืนคืนคืน
กราบสวัสดีทุกท่านนะครับผมตอนนี้อยู่กับเกม Fortune Tiger หรือพยัคฆ์แห่งโชคลาภนั่นเองนะครับผมโอเคนะเรามาเล่นกันเลยนะหวังว่าวันนี้จะเป็นวันที่ดีนะครับผมก่อนจะไปเล่นนะก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์กด subscribe ให้สล็อตอาจารย์คงด้วยนะครับหรืออาจารย์คงสล็อตก็ได้นะ ก็ช่องเดียวกันนั่นแหละ ก็กดให้หน่อยนะกันนะครับผมโอเคเราไปชมกันเลย โอเคครับผม เดี๋ยวเราจะกดสัก bet สิบบาทดีไหมเดี๋ยว bet สิบบาทละกันนะ bet สิบบาทไปเลยสักสามสิบรอบก่อน เราจะกด bet สามสิบ bet สิบบาทสามสิบรอบไปก่อนนะ อ่าตรงนี้เราจะไม่หวังอะไรมากแต่ถ้าจะเข้ามันก็จะดีมากเพราะว่ามันจะเป็นการได้ ระดับเงินที่กำลังที่กำลังโอเคอยู่ ถ้าเข้าก็จะยอดเยี่ยมถ้าไม่เข้าก็อ่ะก็ยังไม่เป็นไรเพราะว่าเราจะไปเพิ่ม
Nice.
bet สูงทีหลังนะแล้วตอนนั้นแหละก็ค่อยแบบลุ้นเอาว่ามันจะเข้าหรือเราจะ
Nice.
ว่ามันจะร่วงหรือมันจะร่วงนะจังหวะนั้นนะครับ ก็ค่อยดูทีหลัง ถ้ามันรุ่งก็ดีนะถ้ามันร่วงนี่เลวมากๆโอเคจังหวะนี้ก็ได้แปดสิบหกบาทครับผมดูดีมาก
Yeah. Nice. Nice. Yeah.
โอเคครับผมมา ไหนดูซิจะงดงามแค่ไหนนะตอนนี้ยังไม่มีอะไรนะ โอเคไหนขอเยอะๆขอเยอะๆฮะ ขอดีๆงามๆหน่อยดีไม่เอาเกลือโอเคไม่เป็นไรครับผม ไประ bet ห้าสิบสิบรอบไปก่อนนะ bet ห้าสิบสิบรอบไปก่อนมาครับผม คงก็ขอให้มันเข้าดีๆนะคงว่ามันน่าจะเข้าดีอยู่ โอเค มาเอาโหไม่เข้านะฮะ นิดเดียวเองนะเมื่อกี้น่าเศร้าขยับไปติดนึงโอ้โหมันแนวตั้งไม่ได้มันต้องแนวข้างกับแนวนอน แนวเฉียงแหละกับแนวแนวนอนเออ ถ้าเมื่อกี้แนวตั้งได้ก็ดี สิบรอบมาไหนดูซิ รอมาโดดสักครั้งอ่ะเออ ถ้าเล่น bet สูงก็แค่รอมันโดดไม่ก็อะไรเข้าแบบสวยๆงามๆอะแต่ตอนเนี้ยยังไม่มีอะไรเข้าเลยกดไปตั้งสิบรอบแล้ว โอ้โหแล้วได้มันหนึ่งร้อยแบบร้อยถ้วนๆเป็นหนึ่งร้อยอีกสิบรอบนะจังหวะนี้
Nice.
อ่าโอเคเข้าสวยได้มาหกร้อยหกสิบครับผมดูดีดูดี อ่ายังไม่มีอะไรเข้าอีกนะเสียดายที่แนวตั้งมัน มันไม่ได้อะถ้าได้ก็ได้ตังค์เยอะอยู่นะ มันก็จะดีมากแต่แนวตั้งไม่ได้เศร้า ก็สล็อตนี่เออมันจะได้แนวตั้งได้ไงวะ
Nice.
เออสวยมากเกือบสวยมากสวยอยู่แต่ไม่สวยมากก็แค่ได้แค่เกือบ
Yeah.
อ่ะสองร้อยสิบรอบไป นะครับร้อยยี่สิบนั่นเหรอก็โอเคถือว่าจะเกลือ
Nice.
หมุนไปสองร้อยได้ร้อยยี่สิบก็เกลือก็เกลือแหละเออก็เกลือแหละ เออได้มาอีกสองร้อยถ้วนๆยังไม่มีอะไรเข้าเลยครับท่านผู้ชม
Nice.
ไอ้ไอ้ตะลึงก็ไม่เข้าสักที ไอ้ตำลึงทองอ่ะ ห้าร้อยก็เกินไป ไปหนึ่งร้อยไปอีกรอบหนึ่งร้อยอีกสิบรอบไป มาหน่อย ขอตำลึงสักอันหนึ่งก็ได้ สักแถวหนึ่ง อ่าได้มาส้มได้มาร้อยยี่สิบ
Yeah.
ได้แต่ภาวนาภาวนาไปก่อน แม่ ดูดีจังเลยนะ
Nice.
ดูดีเหมือนจะเกลือนะเนี่ย กำลังจิบหายแล้วไหม สามร้อยสิบรอบมา <coughs> ดูดีดูดี อ่ายังไม่มีอะไรงามเลยครับผม อ่ายังไม่งามเหมือนเดิม สี่ร้อยแปดสิบครับผมโอเค
Nice. Yeah.
ร้อยแปดสิบครับโอเคใช้ได้ใช้ได้ มีอีกไหมยังยังไม่มีสามร้อยเข้ามาสักอย่าง เข้าโอเคประทัดว่ะเบ็ดสามร้อยเข้าประทัดว่ะไหนดูซิ มาขอร้อง โอเคยังได้อยู่ มาเลยมาเลยขอร้องสักอย่างอ่ายังเข้าอยู่ โอเค มาอีกมาอีกมาอีกอ่ายังได้อยู่อันสุดท้ายแล้วมา มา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 อ่าสวยงามมากแตก หมื่นห้าโอเคจัดไปฮะ โอเค เราได้กำไรละแตกมาหนึ่งหมื่นห้าพันนะฮะ โอเคบอกเลยว่าจังหวะนี้สวยจัดจัดเลยอะได้กำไรละ ทีนี้เราไม่ต้องอะไรมากแล้วครับผม โอเคหนึ่งหมื่นห้าพันนะโอเคสุดยอดไปเลย ดีครับผมหนึ่งหมื่นห้าพันทีนี้เราก็ไม่ต้องอะไรละแล้วก็สำเร็จ success ไปได้ด้วยดีฮะสำหรับวันนี้นะ โอเค รู้ว่าจะเกลือซะอีกแต่แต่อันนี้เราก็ได้กำไรแล้วครับผม ถือว่าดูดีมากเลยครับผม
Nice.
โอเคนะเดี๋ยววันนี้คงขอตัวลาไปก่อนนะครับผมขอบคุณทุกคนที่เข้ามารับชมคงด้วยนะอย่าลืมกดไลค์กดติดตามกด subscribe กดใจให้ อาจารย์คงสล็อตด้วยนะครับผมเจอกันคลิปวิดีโอหน้านะฮะบ๊ายบายขอให้เป็นวันที่ดีของทุกคนนะครับผมโชคดีนะครับขอให้คิดอะไรก็สมปรารถนานะทุกท่านนะฮะโอเคบ๊ายบาย
อนันตปัจชเยอปติเทเทนะอปัตติยาอปติเทเทคืออปัตติโทอปติคืนคืนคืน